อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่า ผมไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว เพราะว่าผมก็เกิดอุบัติ เกิดอุบัติเหตุครับอืมรถล้มพี่น้องเอ้ยหัวนอกพื้นฟาดพื้นหัวกะโหลกร้าวดิพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นะครับ ผมนี่เบิ่งไกลๆเด้อสู้เมาเด้อพี่น้องเด้อหยิบ หยิบแปดเข็มพี่น้องเอ้ยร้าว ร้าวฮอดพี่ฮอดตีนหูเลยพี่น้องเอ้ยสแกนหลอดอุโมงค์เบิ่ง นะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ คือเมานะพี่น้องเด้อ ที่เราเมาหลายขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับแต่ว่ารถก็บ่พังหรอกผมกับหัวแตกก็เตือนไว้ พี่น้องครับผู้ใดชอบกินเหล้าขี่รถครับ ผมก็เห็นหลายรายเลยครับแต่บ่แม่นแต่ผมอยู่โรงพยาบาลก็หลายขนาดครับ ผู้รถล้มแล้ว เจ็บไปรักษา รถพรบขาดเสียเงินก็มีพี่น้องเอ้ยนอนโรงพยาบาลคืนเดียวสองหมื่นกว่า ผู้บ่มีเงินก็หาเงินไปจ่ายเด้อพี่น้องเด้อนอนสามสี่คืนยังตกสี่ห้าหมื่นพุ่นพี่น้อง เกิดคันเกิดกระดูกหักส่งสกลยังเสียหลายเด้อพี่น้องเด้ออืม เตือนไว้ครับ ผู้ใดกินเหล้าเมาชอบกินเหล้าขี่รถ สำหรับผมนี่ครั้งนี้ล้มครั้งแรกในชีวิตผมครับ แล้วผม จำไว้ฮอดมื้อตายพี่น้องเอ้ย นะครับ ผมจะบ่ ดื่มขี่รถอีกแล้วครับนี่ครับ หัวแตกเลยครับผมนอนย่างครับ ย่างหลายมือเลยพี่น้องเลยนะครับ เตาถ่านผมย่างลักถ่าน นะครับเตาหน้าผมนอนย่างนะครับ ครับ ครับ เตาถ่านผม ครับ ตอนนั้น เจาะแทงแขนพี่น้องเอ้ยเขาน้ำเกลือฉีดยาท่านเกลืออุ้ยทรมานอีเด้อพี่น้องเอ้ย ปานนั่นถลอกหนังออกปานดึงเส้นเลือดออกเด้อพี่น้องเด้อ ครับทรมานขนาดครับ เวลาฉีดยาครับออกหูออกตาออกดังเด้อพี่น้องโอ้ยทรมานสุดๆเลยครับเวลาฉีดยา ผู้ใดยังบ่ลองอยากไปลองก็ลองเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อครับ แนะนำให้ลองครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบใดครับ ผู้ใดบ่ทันเคยลองครับแขนผมถลอกพี่น้องเอ้ยคนนะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบาดแผลผม อืม พอทั้งนี้ลงพี่น้องเอ้ยแกก็เริ่มเศร้าไปแน่นะครับนี่ครับตกเจ็ดไปแน่นะครับ นี่ครับบาดแผลผม พี่น้อง อยู่หัวครับ หูอื้อข้างหนึงเลยพี่น้องเลยครับ เสียกันได้ยิน ผมต้องไปหาหมอผู้ชำนาญในด้านหูอีกเด้อพี่น้องเอ้ยจะเสียเงินอีก นี่แหละครับ ถึงผมไม่ได้เสียเงินค่าพรบ บ่ได้เสียเงินค่ารักษาหรือเปล่าแต่ผมต้องไปหาหมอ รักษาหูผมครับพี่น้อง ให้มันขึ้นมาสภาพเก่านี่แหละครับ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์การขับขี่รถบนถนน อันตรายอีหลีครับอืมครับย้อน รถมอเตอร์ไซค์สองล้อครับ ครับบ่ว่า สองล้อบ่ว่าสี่ล้อก็พอๆกันแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ฝากติดตามคลิปผมเด้อพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับสวัสดีครับ